ว้าวตุ๊กตากระต่ายเกาะไหล่สวัสดีปีใหม่มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีบอกเลยนะคะว่าจำกัดเวลาด้วยนะคะต้องมาเอากันแล้วเร่ปีนี้นะเป็นปีเถาะปีกระต่ายนะเราก็ต้องมีไอเทมดีๆน่ารักน่ารักเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ให้น้องๆนะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์ Roblox ของตัวเองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางคอมหรือทางมือถือ จากนั้นนะน้องๆมาตรงคำว่า search นะคะพิมพ์คำว่าฟรีได้เลยนะคะ บางคนหาไม่เจอก็พยายามเลื่อนลงไปนะคำว่าฟรี
Okay.
in avatar shop ได้เลยจ้า จากนั้นให้น้องๆเลื่อนหาลงมานะคะ พี่แป้งเพิ่งรับนะคะ ตอนตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เองนะ บอกเลยว่าเลื่อนลงมาก็เจอแล้วนะ อัปเดตเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเอง กดไปเลยจ้า เมื่อเรากดนะคะน้องๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยนี่ไงตุ๊กตาสวัสดีปีใหม่ปีเถาะนะคะน้องๆบอกเลยนะคะเขาจำกัดเวลาด้วยนะคะพี่แป้งไม่แน่ใจว่าถึงวันที่ ยี่สิบหก หรือเปล่านะ แต่น้องๆนะคะมาดูคลิปนี้ก็รีบไปบอกเพื่อนหรือให้เพื่อนมาดูคลิปนี้แล้วก็รีบรับกันเลย กด get นะคะแล้วน้องๆก็กดคำว่า get now ได้เลยจ้า ว้าวเราก็จะได้มาแล้วนะคะกับตุ๊กตากระต่ายนะคะเกาะไหล่ของเราน่ารักฟุ้งฟิ้งมาก บอกเลยว่าของมันต้องมีนะ พี่แป้งรู้นะคะว่าช่วงนี้นะคะน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ว่างมาดูคลิปพี่แป้งนะ สามารถย้อนดูคลิปพี่แป้งลงได้นะ พี่แป้งลงคลิปทุกวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย